ทุกคนครับวันนี้เรามารีวิวแท็บเล็ตครับที่เรียกได้ว่าเป็นสายเกมเมอร์ที่แท้ true นะครับนั่นก็คือ Lenovo Legion Tab Gen 3 หรือว่า Gen 3 นั่นเอง ส่วนจะมีรายละเอียดอะไรนะครับเกี่ยวกับแท็บเล็ตสายเกมมิ่งรุ่นนี้นะครับก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วย เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream ZZT Let's go มารีวิวแท็บเล็ตตัวนี้กันแล้วนะครับกับ Lenovo Legion Tab Gen 3 รอบนี้เนี่ยมาพร้อมกับการดีไซน์ที่เรียกได้ว่าโคตรจะเท่ โดยอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับก็จะมีเคสจะเป็นเคส 2 ฝั่งนะครับฝั่งข้างหลังนะครับผมน้องจะเป็นพลาสติกนะครับเป็นตะแกรงแบบนี้เพื่อเอาไว้ระบายความร้อนคุณผู้ชม ส่วนฝั่งข้างหน้าจะเป็นฝาพับแบบนี้นะครับผมเอาไว้เวลาเราเอาไปตั้งอะไรแบบเนี้ยได้นะครับผมก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นสายเกมเมอร์แล้วอยากจะระบายความร้อนด้วยนะครับแต่เคสไม่ได้มีแบบเดียว มีอีกหนึ่งแบบด้วยนะครับที่แถมเข้ามา แบบนี้เขาเรียกว่าเคสซะที่ไหนเป็นเคสจริงๆคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู ใส่ได้ละนี่เคสแบบนี้นะครับผมเอาไว้ตั้งแบบนี้เนี่ยเคส ถึงจะเป็นแค่นี้แต่เขาก็เรียกว่าเคสนะครับบอกเลยว่าแถมมาให้เช่นเดียวกัน สายชาร์จนะครับผมก็จะเป็นพอร์ต Type C แบบนี้ ความเร็วอยู่ที่ 45 วัตต์นะครับผมอะแดปเตอร์ชาร์จแล้วก็จะเป็นสายชาร์จ C to C แบบนี้เลยนะครับอุปกรณ์ภายในกล่องก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับคู่มือรับประกันก็มีมาให้เกือบลืมอีกอย่างหนึ่งที่เขาแถมมาให้ นั่นก็คือฟิล์มกันรอยนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากติดฟิล์มเองนะครับตัวนี้ มีฟิล์มแถมมาให้ด้วยนะครับอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะติดหรือเปล่านั่นเองนะครับเรามาดูตัวเครื่องกันบ้าง ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าสวยมากนะครับมีสีเดียวแต่ว่าติดอยู่แค่อย่างเดียวเลยที่ผมรู้สึกว่าตังหงิดใจก็คือน้องเป็นรอยนิ้วมือง่ายมากคุณผู้ชมเนี่ยแค่จับเห็นไหมสิ่งเดียวที่ผมแนะนำคือใส่เคสครับ ตัวน้องบางมากครับ บางเพียงแค่ 7.79 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 350 กรัมเท่านั้นนะครับ สีที่ผมได้เนี่ยจะเป็นสี Eclipse Black นะครับผมซึ่งสีในบ้านเราก็จะมีสีเดียวนั่นแหละครับผมซึ่งอุปกรณ์ที่สามารถใช้กับน้องได้นะครับ รองรับทั้งเคสนะครับผมแล้วก็รองรับทั้งปากกาด้วยเนาะมาดูการดีไซน์รอบๆกันดีกว่านะครับผมขออนุญาตเรียกฝั่งนี้ว่าด้านขวานะครับ ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นพอร์ต USB Type C นะครับ 3.2 Gen 2 ด้วยนะครับ มีรูลำโพงตรงนี้นะครับ ด้านบนตัวเครื่องมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะมีเป็นปุ่ม power แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงรูไมค์ต่างๆนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะมีลำโพงอีกตัวหนึ่งนะครับ ด้านล่างนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมเป็นพอร์ต Type C นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถเป็นทั้ง Input แล้วก็ Output ได้นะครับ เป็นแบบ DD out นะครับ แล้วก็ OTG ด้วยเป็น USB Type C เหมือนกันนะครับ การดีไซน์หน้าจอนะครับ น้องก็จะยังมีขอบมาให้เราได้เห็นกันอยู่นะครับ กล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ในบริเวณแนวตั้งนะครับ กล้องหน้าจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อุปกรณ์เสริมอย่างที่บอกไปนะครับ ก็จะมี Folio Case นะครับผมก็จะเป็นเคสที่เป็นตะแกรงรูระบายความร้อนอย่างที่ผมบอกไป แล้วก็จะมีปากกานะครับ แต่ถ้าอยากได้ปากกาเนี่ยต้องไปซื้อเพิ่มหรือว่าไปดูโปรโมชั่นต่างๆ แล้วแต่ร้านด้วยนะครับ โอเค มาดูสเปคกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัว Legion Tab Gen 3 นะครับ โดยรุ่นนี้ครับขนาดหน้าจอ 8.8 นิ้วนะครับ ความละเอียดหน้าจอ 2.5K นะครับ panel หน้าจอเป็น LTPS นะครับ ค่า refresh rate 165 Hz นะครับ มาพร้อมกับ Android 14 นะครับ ชิปเซตเนี่ยเลือกใช้เป็น Snapdragon 8 Generation ที่ 3 นะครับ RAM ให้มา 12 GB นะครับ เป็นแบบ LPDDR5X นะครับ Storage หรือว่า ROM เนี่ยให้มาอยู่ที่ 256 GB ครับ เป็นแบบ UFS 4.0 เลยนะ ส่วนเรื่องของซิมการ์ดตัวนี้ไม่รองรับซิมการ์ดนะครับ เป็น Wi-Fi only เนาะ กล้องหลังให้มา 2 ตัวครับ ตัว main หลักอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro อยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ให้ความจุมา 6,550 มิลลิแอมป์พร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว 45 วัตต์นะครับ ขออนุญาตบอกราคาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะทราบกันแล้วนะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 29,990 บาท คือในเว็บไซต์นะครับผมของ Lenovo เลย เท่าที่ผมดูณวันที่ถ่ายนะครับ เห็นราคาจะอยู่ที่ 14,889 บาทเท่านั้น ซึ่งบอกเลยว่าราคานี้คุ้มมากๆ ถ้าได้สเปคนี้ โอเค มาเข้าสู่การรีวิวแล้วกันนะครับ เริ่มจากจอก่อน จอเนี่ยตัวเนี้ยมีขนาดเล็กกระทัดรัด ถือพกพาสะดวกง่ายๆนะครับ แต่ว่าโคตรจะความละเอียดสูงเลยครับ ซึ่งบอกเลยว่าใครนะครับผมที่ชอบเป็นสายแบบ entertainment อยากจะได้แบบจอสวยๆนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้จอโคตรจึ้งนะครับผมสุดๆไปเลย ส่วนถ้าเกิดว่ายังไม่จุใจ รู้สึกว่าเฮ้ยจอมันแบบมันเล็กเกินนะครับผมให้คิดซะว่าเป็นมือถือสักเครื่องหนึ่งเป็นสมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่งเพราะว่าอัตราส่วนหน้าจอของเขาเนี่ยก็ใกล้ๆเคียงกับมือถือ เพราะว่ามันจะอยู่ที่ 16:10 จอเขารองรับ Dolby Vision นะครับรองรับ HDR10 DCI-P3 98% ค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 900 nits นะครับแล้วก็จะมี TUV Low Blue Light นะครับผมก็คือจะเป็นช่วยลดแสงสีฟ้าถนอมสายตาก็มีมาให้นะครับก็จะมีเรื่องของ feeling การ touch นะครับผมบอกเลยว่าโคตรจะลื่น ใน rate ราคาเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่า เป็นตัวเดียวที่กล้าให้ค่า refresh rate มาสูงถึง 165 Hz คือชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเต็มที่เนี่ยไม่เกิน 120 แต่ตัวนี้ครับ 165 Hz ใครจะมาสู้คุณพ่อ โหดเกินนะครับผม อันนี้คือผมแบบไม่ได้รี speed ไม่ได้เร่ง speed เลยนะ อันนี้คือผมแบบไถปกตินะครับ และน้องเนี่ยรองรับปากกาด้วยนะครับผม ซึ่งเอาจริงๆนะผมอยากจะซื้อมาทดลองให้คุณผู้ชมได้เห็นเหมือนกัน แต่ว่าทางเราเนี่ยไม่มีทุนทรัพย์มากพอนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากให้เราทำจริงๆเนี่ยรบกวนกดไลค์นะครับผมส่งคลิปไปให้เพื่อนๆดู เราจะได้มีอะไรมาให้คุณผู้ชมได้รีวิว ไม่ใช่สิ มีอะไรมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูผมจะพูดกลับกันทำไม การดูสื่อดูคอนเทนต์นะครับตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับการดู YouTube ได้สูงสุดถึง 8K 60 เฟรม รองรับ HDR ด้วย 8K นะที่นี้ต้องยอมรับว่าแล้วแต่ไฟล์ด้วย บางไฟล์เนี่ยมันสูงสุดที่ 4K เราก็จะสามารถดูได้เต็มที่ที่ 4K นั่นเองนะครับ Netflix นะครับรองรับที่ L1 นะครับหรือว่า Full HD นั่นเองนะครับดูได้ฉ่ำๆจริงๆอัตราส่วนเนี่ยมันเป็นอัตราส่วนที่เอาไว้ดูซีรีส์โดยเฉพาะเพราะว่าเวลาเราดูซีรีส์เนี่ยอัตราส่วนส่วนใหญ่เนาะมันก็จะเป็น 16:9 นะครับผมมันก็จะรู้สึกพอดีไม่ได้โดนตัดส่วนหัวส่วนท้ายสักเท่าไหร่นะครับผมจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ดีนะครับผมโอเค ต่อกันที่ลำโพงกันบ้างนะครับน้องให้ลำโพงมา 2 ตัวนะครับอย่างที่บอกไปเนาะมีด้านขวากับด้านซ้ายนะครับเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอรองรับ Dolby Atmos คุณภาพเสียงเป็นไงไปลองฟัง
쉴 새 없는 하루 문제는 없지. 좀 더 재밌는 걸 찾아갈 뿐이지. Just keep it going up.
ใครชอบฟังเพลงหรือว่าชอบแบบเสียง surround เสียงสเตอร์เนี่ยเขามีมาให้อยู่แล้ว คือน้องเนี่ยมาพร้อมกับ Android 14 ปัจจุบันมี Android 15 แล้วใช่ไหมแต่คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถรองรับนะครับการอัปเดตได้ถึง 4 ปีกันเลยทีเดียว ก็คือสามารถอัปเดตได้เป็น Android 17 ขั้นต่ำนอกจากนี้นะครับการใช้งานของเขาเนี่ยยังจะมีโหมดนะครับผมเป็น PC โหมดนะครับวิธีเข้าก็ง่ายมากนะครับเลื่อนลงมานะครับผมก็จะมีโหมด PC ครับจิ้มไปทีหนึ่งนะครับน้องเขาก็จะเข้าสู่โหมด PC โดยอัตโนมัติ โหมด PC ช่วยอะไรช่วยในเรื่องของการเปิดแอปหลาย ๆ แอปพร้อมกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะใช้โหมดแท็บเล็ตแต่เปิดแอปหลาย ๆ แอปพร้อมกันนะครับตัวนี้สามารถแบ่งหน้าจอได้นะครับปรับอัตราส่วนได้ หรือแม้กระทั่งเปิดหน้าต่างหลาย ๆ หน้าต่างพร้อม ๆ กันก็ได้เช่นเดียวกัน นี่มันสามารถเปิดหน้าต่างลอยนะครับขั้นต่ำเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันกี่หน้าต่างนะเท่าที่ผมเล่นมาเนาะประมาณ 5-6 หน้าต่างเลยนะมันเยอะมากๆคุณผู้ชมนี่ผมเปิดแบบหลาย ๆ หน้าต่างเลยนะตอนนี้ 4 หน้าต่างแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่า ช่างเจาะว่างหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าหน้าต่างเยอะเหลือเกินเครื่องเนี่ยไม่มีกระตุกชิลมากๆเต็มที่ประมาณ 4-5 แอปมั้งแต่ว่าผมเนี่ยลองมาผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นด้วยความที่จอเขาเล็กอะเนาะผมว่า 2 หน้าจอเต็มที่ก็เพียงพอแล้วนะครับต่อกันที่เรื่องของ AI กันบ้างยุคนี้เนี่ยเป็นยุค AI นะครับใครไม่มีถือว่าเชยนะครับแต่เขาก็มีมาให้นะครับผมในตัวเครื่องเนี่ยมีพร้อมไม่ต้องโหลดนะครับก็คือจะมี Gemini นะครับผมพร้อมใช้งานสามารถเรียกใช้งานได้เลยนะครับฟรีนะสามารถทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตในโลกยุคปัจจุบันได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหาเส้นทางการทำงานต่างๆนะครับตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าช่วย support เราได้เยอะนะครับส่วนเรื่องอื่นๆนะครับผมก็จะมี Legion Space นะครับ Legion Space คืออะไรเนี่ยผมก็จะเป็นโหมดเกมจากทาง Legion Tab Gen 3 หน้าต่างของเขานะครับสามารถทำอะไรได้บ้างอย่างแรกเลยก็คือคลังสะสมเกมในแท็บเล็ตเครื่องนี้นะครับอย่างที่ 2 คือสามารถเพิ่ม performance ผมต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์ขยะต่างๆ หรือว่าจะเป็น free ROM นะครับการจัดเก็บต่างๆ ตัวนี้สามารถปรับได้ ซึ่งตัวนี้นะครับผมก็จะช่วยในเรื่องของการปิดการแจ้งเตือนการโทรอะไรต่างๆนะเราสามารถ custom ได้ ส่วนการเล่นเกมนะครับผมด้วยความที่เป็นแท็บเล็ตเกมมิ่งผมก็ไปเล่นมาหลายเกมพอสมควรนะครับ ROV เนี่ยตัวนี้สามารถปรับได้สูงสุดเลยนะครับกราฟิกสูงสุด frame rate เป็น 60 เฟรมเล่นได้ค่อนข้างลื่นนะครับผมส่วนตัวผมรู้สึกว่าไต่ rank ได้สบายเลย ด้วยความที่มันเป็น Snapdragon 8 ด้วยนะครับผม PUBG เนี่ยตัวเนี้ยโคตรชอบเพราะว่ามันเปิด frame rate ได้สูงสุด 120 เฟรม เปิด gyroscope แล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ยเป็นไหลลื่น บอกเลยว่าเล่นโคตรสนุกด้วยความที่ 120 เฟรมกับ 60 เฟรมมันต่างกันเยอะประมาณนึงเลยนะ 90 กับ 120 มันก็ต่างแล้วนะครับ ดังนั้นภาพมันจะมีความไหลลื่นมากกว่า เล่นได้สนุกมากกว่าครับ บอกเลยว่าตัวนี้ชอบมากนะครับ ส่วนเกม Call of Duty นะครับผมตัวนี้ก็สามารถเปิดนะครับผมกราฟิกเป็น medium แล้วก็ frame rate เนี่ยเป็น ultra หรือว่า 90 เฟรมได้ บอกเลยว่าโคตรเจ๋งนะครับเกมแนว FPS เนี่ย frame rate เยอะๆยิ่งดีนะครับผมตัวนี้อย่างชอบ ส่วนแนว MMORPG นะครับอย่างเกม Genshin นะครับจริงๆผมแนะนำให้เปิดเป็นระดับกลางนะครับ frame rate เป็น 60 เฟรมจะดีกว่า เพราะว่าผมเล่นไปเนี่ยผมสัมผัสได้ว่าเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมอุณหภูมิความร้อนมันเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับผมในเรื่องของเกมนี้เพราะว่ามันค่อนข้างกินสเปคประมาณหนึ่งหรือจะเป็นเกม Black Desert นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วนะครับแต่ด้วยความเป็นแท็บเล็ตเกมมิ่งเราเลยอยากจะโหลดมาลองเล่นดูนะครับตัวนี้สามารถปรับได้สูงสุดหมดเลย frame rate เป็น 60 เฟรมก็ยังเล่นได้ปกตินะครับความร้อนก็พอๆกันกับ Genshin Impact เลยนะฮะนอกจากนี้พอร์ตข้างล่างนะครับผมที่เป็นพอร์ต OTG นะครับผมตัวนี้เนี่ยสามารถเอาออกได้เพื่ออะไรนะครับเผื่อว่าใครที่เป็นสตรีมเมอร์นะครับผมอยากจะต่อนะครับผมแบบว่าเป็น cast หน้าจอไม่ต้อง cast แบบออนไลน์นะครับผมสามารถใช้สายโดยที่ไม่ต้องผ่านแบบแอปพลิเคชันอื่นๆ ที่มันจำเป็นจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับตัวนี้สามารถเอาออกได้เลยมันเป็นแบบพอร์ต OTG เนาะเล่นเกมได้ขนาดนี้โซเชียลไม่มีปัญหาครับ Facebook Instagram TikTok ชิลนะครับบอกเลยสบายๆชิปตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับดังนั้นใครที่อาจจะเอาไปทำงานอื่นๆเนี่ยบอกเลยว่าสบายๆหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเครื่องเล็กๆแบบนี้นะครับ6,550 มิลลิแอมป์เพียงพอหรือเปล่าคือจากที่ผมไปเล่นมาเนาะเราก็ต้องยอมรับว่าชิปแรงขนาดนี้หน้าจอคมขนาดนี้ค่า refresh rate สูงขนาดนี้ก็ต้องมีการใช้พลังงานประมาณหนึ่งผมเนี่ยไปเล่นเกมมาเล่นเกมอย่างเดียวนะเกม Genshin กับ Black Desert นะครับสลับกันซึ่ง2เกมเนี่ยมันค่อนข้างกินพลังงานอยู่แล้วนะครับเล่น 1 ชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่ลดไป 17% นะครับพอเล่นไป 2 ชั่วโมงแบตลดไป 33% อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสะดวกนะครับผมแนะนำให้อาจจะเล่นๆไปสักพักนึงก็ชาร์จแบตทิ้งไว้แล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่อันนี้จะดีกว่านะครับด้วยความที่น้องเนี่ยไม่ได้เครื่องใหญ่ขนาดนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันเป็นเครื่องที่กระชับมือเล่นเกมได้ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับไม่จำเป็นต้องใหญ่ไปมากกว่านี้ส่วนตัวผมถือว่าเพียงพอแล้วนะครับส่วนกล้องเป็นยังไงบ้างเนี่ยผมกล้องเนี่ยก็ถือว่ากลางๆแล้วกันด้วยความที่เขาเป็น gaming แต่ไม่ได้ถือว่ากลางขนาดนั้นความละเอียดเขาก็ยังคงมีมาให้นะครับผมการถ่ายภาพวิวหรือว่าการถ่ายภาพเซลฟี่อะไรต่างๆนะครับมีโหมดบุคคลมาให้นะครับผมปรับค่า bokeh ได้และที่สำคัญคือสามารถถ่ายวิดีโอกล้องหลังได้ 4K 30 เฟรมนะครับกล้องหน้าถ่ายได้ 1080p 30 frame rate นั่นเองนะครับสำหรับของเรื่องกล้องเนาะ
อันนี้เป็นการถ่ายวิดีโอนะครับ แนวตั้ง และนี่เป็นแนวนอนนะครับ ก็จะได้คุณภาพประมาณนี้เลยนะครับสำหรับงานวิดีโอนะ
โอเค สรุปแล้วก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว Lenovo Legion Tab Gen 3 นะครับผมคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับแท็บเล็ตสายเกมรุ่นนี้ สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ ก่อนจากกันนะครับผมอยากจะรบกวนคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาเราอัปเดตนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream ZZT แล้วก็เจ้าตัว Lenovo Legion Tab Gen 3 ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า See you again ทุกคนลาก่อน